ดาราลาวนะครับผมมาดังอยู่ประเทศไทย นะครับ พูดไทย แต่โดนทัวร์ลง บอกว่า หนุ่มดาราท่านเนี้ยลืมชาติเกิด ลืมภาษาลาว ก่อนอื่นเลยบ่หนึ่งก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีครับพี่น้องป้องปายเบิดซุผู้ซุคนนะครับผมมื้อนี้นะครับผมมาพบพ้อกันอีกแล้วอยู่กับบ่าวหนึ่งตามกระแสเช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้องนะครับ แต่มีประเด็นที่ร้อนแรงล่าสุดนี่นะครับพี่น้องเนาะพี่น้องก็จะได้เห็นแล้วล่ะนะครับตามสื่อต่างๆนะครับ นะครับหนุ่มดาราท่านนี้เพิ่นเป็น คนลาวหรือว่าชาวลาวเด้อพี่น้องตั้งแต่กำเนิดนะครับแต่เพิ่นได้มาดังอยู่ในประเทศไทย ถ้าเพิ่นบ่ได้มาอยู่ประเทศไทย เพิ่นก็อาจจะบ่ได้ดังเป็นดาราก็ได้พี่น้องเชื่อบ่หรือคันดังอยู่ประเทศลาวสมัยก่อนก็อาจจะบ่มีไผรู้จัก นะครับ ประเทศลาวนะครับเป็นดาราที่มาดังอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับผมอ่ะขอเอ่ยชื่อนะครับผมเนาะบ่ว่าแต่พี่แอปเปิลพี่ธันวาอ่าแล้วก็พี่อื่นๆนะครับ สองสาม คนพี่น้องเนาะเป็นดาราที่แบบเป็นคนลาวโดยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับผมที่ได้มาดังอยู่ประเทศไทยแล้วก็เป็นดาราส่ำว่าเป็นดาราไทยครับพี่น้อง ได้ขึ้นเป็นพระเอกดาราช่องเจ็ด นะครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องแต่นะครับผมอันนี้บอกตรงๆเลยว่าแต่พี่น้องแต่มีอยู่เรื่องราวหนึ่งนะครับนะครับตอนนี้คือมีคนลาวบางกลุ่มหรือว่าคนลาวที่ยังบ่เปิดกว้าง บางกลุ่มเด้อครับพี่น้องย้ำว่าคนลาวบางกลุ่มที่ยังบ่เปิดโลกกว้าง คือดาราท่านเนี่ยเพิ่นได้ออกเพิ่นได้ออกทีวีนะครับในการแบบว่าในช่องสัมภาษณ์เพิ่นนะครับเพิ่นก็บอกว่าเออเพิ่นได้มาเป็นดาราเพราะว่าพี่พี่พี่เอที่เห็นเพิ่นณตอนณตอนนี้ตอนยังก็ว่ากันไปล่ะพี่น้องนะครับจะได้มาเป็นพระเอก อ่าจนฮอดปัจจุบันนี้ครับพี่น้อง นะครับแต่มีทัวร์ลาวนะครับพี่น้องโดยที่ยังบ่เปิดกว้างทัวร์ลาวบางกลุ่มบอกว่าเป็นหยังเป็นคนลาวไม่พูดลาวบ่เว้าลาวเป็นหยังเป็นคนลาวเป็นหยังบ่เว้าลาวสื่อสารเป็นภาษาลาวก็ได้ ข้อยบ่เข้าใจข้อยนี่ยังบ่เข้าใจในบุคคลเหล่านี้เด้พี่น้องว่า คือเป็นหยังต้องเว้าไทยและเป็นหยังมันต้องผิดขนาดนั้นเนี่ยนะครับมันผิดขนาดนี้เลยบ่หั้นนะนะครับ บ่ว่าแต่ในช่องข้อยช่องน้อยๆเนี่ยขนาดบ่หนึ่งเว้าไทยเดะก็ผิดเดะครับพี่น้อง ยังไม่เปิดกว้างยังไม่เปิดยอมรับ นะครับผมก็คือคนลาวบางกลุ่มก็ยังบอกว่า ลาวเรานี่สามารถเว้าลาวก็ได้ คนไทยก็เข้าใจเจ้าเข้าใจบ่ถ้าคนไทยอีหลีคนไทยกรุงเทพเนี่ย มันก็ยากเดะพี่น้องที่จะเข้าใจภาษาลาวแต่บางคำเนี่ยมันก็ซับซ้อนนะครับผม ภาษาลาวอีหลีเนี่ยเป็นภาษาลาวแบบอีหลีอะหลอนี่แหมเข้าใจบ่มันก็ซับซ้อนเช่นเจ้าไปสั่งแนวกินถ้าเป็นคนไทยอีหลีเขาขายอะเขาก็ฟังบ่ออกดอกข้อยนี่สมัยก่อนข้อยมากรุงเทพแรกๆเนี่ยนะครับข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ ข้อยนี่ไปซื้อหลอดเนี่ยประเทศเราเอิ้นว่าท่อเนาะหรือว่าปีบ้านเราเอิ้นได้สองอย่างปีหรือตัวหรือว่าท่อเนี่ยท่อน้ำท่อดูดเนี่ย ข้อยไปซื้อข้อยก็สั่งเขาว่าข้อยมาซื้อท่อแหน่ เขาเขาบ่เข้าใจเขางงเขาว่าอะไรนะ เขาบอกคอยซื้อซื้อท่อหน่อย อะไรนะท่อท่อเนี่ยท่ออ่า พี วี ซี บ่หรือว่าท่อท่อใหญ่ๆนะบ่สินะพี่น้องประเทศไทยเขาใช้อะนะเขาจะเอิ้นว่าท่อนะ เออ แต่บ้านเฮาเอิ้นว่าท่อนี่ท่อดูดน้ำเนี่ยบ้านเฮาเขาใช้ว่าท่อท่อท่อก็คือ คือท่อดูดน้ำแล้วก็เอิ้นท่อคือกัน ท่อปีอะนะ เออ แต่ประเทศไทยเนี่ยเอิ้นหลอด นะครับหลอดดูดน้ำฉะนั้นนี่แหละพี่น้องข้อยจึงบอกว่า เป็นหยังหมู่เจ้าคือยังบ่เปิดบ่เปิดกว้างๆอะนะเขาเว้าไทย เขาน่ะเป็นดาราอยู่ในไทยระดับดาราช่องเจ็ดนะพี่น้องเข้าใจกันเนาะนะครับเป็นหยังเวลาเขาเว้าไทยนี่เขาก็ต้องหัดฝึกเว้าไทยให้มันให้มันคล่องเวลาไปแสดงละครน่ะเขาต้องพูดภาษาไทย ให้เข้าใจเนาะเขาบ่ได้แสดงละครเว้าเป็นภาษาลาวเด้ เออเวลาแสดงละครเว้าต้องเว้าเป็นภาษาไทยมันต้องเว้า เขาเรียกว่าต้องพูดชัดถ้อยชัดคำ ต้องพูดให้มันชัดเจน เวลาออกอากาศอ่ะคุณไม่ใช่จะพูดไทยและตกลาว นะครับผมต้องเข้าใจไหมนะครับพี่น้องเนาะ นะครับข้อยอยากให้คนลาวบุคคลบางกลุ่มเรานี่เนี่ยเปิดกว้างๆแน่บัดเวลาลูกหลานเพิ่นน่ะไปเว้าจีนเว้าเวียดนี่ปะได้ส้มแท้ๆเด้โอ๊ยเก่งว่าซั่น very good ไอ้ I'm good เพิ่นว่าเด้ บัดเว้าไทยนี่บักงัวลืมตีนเพิ่นว่าเออบักซาดลืมบักบักซาดอิหยังบักบัก บักลืมชาติเกิดเออ มันแม่นหยังกะด้อกะเดี้ยแท้กับภาษาไทยนี่แหม คือเป็นหยังคือข้อยเนี่ยข้อยรู้สึกภูมิใจเวลาลูกข้อยเนี่ยเว้าไทยได้เนี่ยข้อยลูกหลานข้อยนะเวลาเขาบอกเขาพูดครับข้อยโอ๊ยเก่งหำข้อยชื่นชมเดะเพราะหยัง เวลาน้องเขาจะได้แบบเจอคนไทยที่ไปเที่ยวไปอะไรน้องเขาจะได้พูดได้ อ่าเห็นบ่ว่าบ้านข้อยเนี่ยเขาไปเนาะถามว่า ห้องน้ำไปทางไหนคนลาวบางคนเนาะคนไทยเขาพูดอะมันบ่เข้าใจพอเฮาเฮาได้ยินปุ๊บเฮาก็ตอบเป็นภาษาไทยอ๋อห้องน้ำใช่ไหม เออมันเข้าใจบ่พี่น้องลูกหลานข้อยเนี่ยเว้าได้เนี่ยข้อยข้อยชื่นชมข้อยดีใจเว้าภาษาไทยได้เนี่ย ข้อยบ่ได้บอกว่าบ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าเออ เว้าเลยลูกฝึกเลย เวลาเฮามาเฮาจะบ่จำเป็นบางเทื่อเฮาเว้าภาษาลาวเนี่ยบางคำเพิ่นอาจจะเข้าใจบางคำเพิ่นก็บ่เข้าใจถ้าเป็นคนกรุงเทพนะ เขาเข้าใจว่าคนกรุงเทพบ่ นะครับ ตัวข้อยเองเนี่ยเป็นหยังเวลาข้อยเฮ็ดคลิปข้อยจึงเว้าไทยเว้าลาวเว้าอิหยังข้อยก็เว้า เว้าอังกฤษอังกฤษข้อยเว้าเก่งข้อยก็เว้าอังกฤษ เนาะ ข้อยบ่เคยจะดูถูก ภาษานั้นภาษานี้คันข้อยเว้าภาษาพม่าได้ข้อยก็สิเว้าข้อยเว้าภาษาเขมรได้ข้อยก็สิเว้า นะครับเหตุผลพอเราเว้าได้ภาษาใดเราก็รู้สึกภูมิใจในเจ้าของว่าเออเราเนี่ย สามารถเว้าได้เดะเนี่ยเว้าภาษาไทยได้และอีกอย่างเนี่ยพี่เขาอะเป็นดารา เป็นดาราอยู่ไทยและเป็นมาบ่แม่นว่าเพิ่งเป็นเมื่อวานมื้อซืนตั้งแต่ข้อยน้อยๆเนาะเลาเป็นมาเป็นดาราดังมาก็บ่ธรรมดาพี่น้องเลาเคยแสดงหนังกับดาราดังของประเทศไทยอันดับหนึ่งพร้อมเดะนะครับ เข้าใจเนาะ เจ้าต้องเข้าใจไหมว่าเปิดโลกกว้างแหน่นะครับ เปิดโลกกว้างๆอย่าไปอคติกับภาษากับภาษาไทยแหมข้อยบ่เข้าใจหมู่เจ้าแรงอคติโพดโพเดะพี่น้องกับภาษาไทยภาคกลางเนี่ย เออ เวลาข้อยเว้าก็ผิดคือกัน เป็นหยังคือบ่เว้าลาวโลด เว้าลาวเขาก็เข้าใจ เอ้า ข้อยก็เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นเข้าใจน่ะ บางเทื่อเราบางเทื่อคือข้อยเนี่ย รู้สึกว่าข้อยอยู่ Thailand Thailand Bangkok Thailand เนาะข้อยต้องเว้าภาษาไทย โอเค ข้อยต้องพูดภาษาไทย เออ มันก็อาจจะประมาณแบบว่าเข้าใจความหมายบ่พี่น้อง เวลาพูดภาษาไทยเนี่ยให้มันคล่องแคล่วกับตัวเอง เวลาออกด้านนอกบางทีข้อยก็ส่วนหลายข้อยก็จะแบบ อ่า เวลาพูดเนาะก็อาจจะพูดบ้างภาษาไทยบางทีข้อยก็สิเว้าลาว แต่เป็นหลักข้อยก็เว้าลาวหั้นล่ะอยู่ในร้านเนี่ย เป็นหลักๆเลยข้อยก็จะพูดแบบเป็นภาษาลาวบ้านเรานี่แหละเนาะ แต่ทำไมถึงเวลาทำคลิปถึงต้องพูดภาษาไทยด้วย ภาษาลาวไป อ่า ไปด้วย ควบคู่ไปด้วยเนี่ย มันให้เรานี่ฝึกเด้พี่น้องฝึก เข้าใจว่าฝึกบ่ฝึกฝึกตัวเองฝึกฝนนะครับพี่น้อง เออ แต่สำหรับข้อยรู้สึกเว้าภาษาหยังก็ช่างข้อยภูมิใจเบิดพี่น้องข้อยดีใจเบิดเลย เวลาข้อยไปเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยลาวเว้าภาษาอังกฤษป๊าดข้อยดีใจแรงเว้าภาษาเวียดได้ป๊าดข้อยก็ดีใจข้อยบ่เคยไปไปไปคอมเมนต์เขาว่า เอ้อ คือสอนเว้าเวียด คือสอนเว้าจีน เฮ้อข้อยชื่นชมแล้วข้อยยังว่าโอ้ย เด็กเด็กลาวบ้านเราเก่งเด้เนาะนี่เว้าจีนก็เก่งน่ะข้อยบ่เคยอคติ แต่เป็นหยังคนลาวบางคนพอเขาเว้าไทย อคติกับเว้ากับภาษาไทยนี่ และคันเราเว้ากลับว่าเว้าภาษาเวียดภาษาจีน เป็นหยังคือบ่เห็นบ่เห็นไปเว้า เพิ่นไปเว้าอีกเดะ เอ้า มันก็คนละภาษาพัดว่า แต่ไทยกับลาวเนี่ย ภาษามันใกล้กัน เว้าลาวก็ได้พัดว่า อ้าว ภาษามันใกล้กันก็จริง แต่ภาษากรุงเทพอ่ะ มันไม่ได้ใกล้กันเหมือนคุณคิดนะ เออ ภาษากรุงเทพอ่ะ คนกรุงเทพคุณเข้าใจคนกรุงเทพบ่นะครับผม ฉะนั้นบางอย่างเนี่ย อืม มันก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยการใช้สื่อสารเนี่ยหนึ่งมองว่าโอเคนะครับหนึ่งมองว่าโอเคกันที่เขาจะพูดภาษาไทยพูดภาษาลาวพูดไปเถอะนะครับผมอย่าอคตินะครับผมทัวร์ไปลงอ้ายลาวโอ้ยข่อยละรู้ตนข่อยบ่ได้รู้ตนอ้ายแล้วเด้ข่อยรู้ตนซุมนั่นซุมที่ยังซุมที่ยังบ่เปิดกว้างซุมฉลาดนั่นล่ะบ่แม่นซุมปึกเด้พี่น้องซุมที่แบบ อยู่ในโลกกรอบๆโลกกรอบอะนะโลกกรอบๆน้อยๆของซุเพิ่นนั่นน่ะเออแต่เป็นหยังซุเพิ่นคือไปส่งลูกไปเรียนอังกฤษเรียนจีนเรียนเวียดส่งไปเรียนหาภาษาอิหยังซั้นเอ้า นั่นล่ะความหมายเขาก็ส่งไปหยังเรียนเพื่อการเรียนรู้ภาษาต่างถิ่นนะครับพี่น้อง ลูกหลานข้อยนี่เวลาข้อยกลับไปนี่เว้าครับเว้าหยังข้อยดีใจข้อยดีใจนะครับผม มันบ่ได้บอกว่าเขานี่ลืมกำพืดลืมหรือว่าลืมอันตัวตนเด้พี่น้อง เด็กเขาฝึกหัด เด็กเขาพูดเนี่ย ยิ่งดีนะครับผม พูดได้หลายภาษายิ่งดี ลูกข้อยคันเว้าเวียดได้ข้อยก็อยากให้มันเว้า เว้าจีนได้ข้อยก็อยากให้มันว่า เว้าไทยได้ข้อยก็ดีใจ เว้าอังกฤษได้ข้อยแฮ่ง I am good very good เออข้อยดีใจเบิดครับ เนาะ โอเคนะครับพี่น้อง จะได้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์เอาหนึ่งนะครับ